ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ
ย้อนดู สิบสี่ นางเอกสุดปัง ความสามารถขั้นเทพเล่นหนังโกยรายได้ถล่มทลาย พาย้อนชมผลงาน สิบสี่ นางเอกกับผลงานการแสดงขั้นเทพสุดปัง จนภาพยนตร์สร้างรายได้โกยเม็ดเงินถล่มทลาย หลายปีมานี้วงการภาพยนตร์ไทยถือได้ว่าก้าวหน้าอย่างน่าสนใจกับกันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะด้วยพล็อตเรื่องที่น่าติดตาม การแสดงที่น่าสนใจ จนน่าจับตาของนักแสดงหลายๆคน โดยเฉพาะนักแสดงหญิงระดับนางเอกของไทย ก็เป็นส่วนช่วยให้ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จ จนถึงขั้นกวาดรายได้ทะลุร้อยล้านกันได้เลยทีเดียว ส่วนจะมีนางเอกคนไหนกับภาพยนตร์เรื่องใดบ้างนั้นมาติดตามกันได้เลยจ้า โฟกัส จิรกุล จากแฟนฉัน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เจ้าของบทบาทน้อยหน่าได้รับฉายานางเอกหนังร้อยล้านตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ โดยหนังเรื่องนี้จะพาทุกคนย้อนวันวานไปในช่วงยุค แปดสิบ ทำให้หนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลมากมายพร้อมกับกวาดรายได้มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท วีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุช ทองมี จากชัตเตอร์กดติดวิญญาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่องนี้วีเจจ๋ารับบทนำคู่กับพระเอกหนุ่มมากฝีมือ อนันดาเอเวอรี่แฮม ถ่ายทอดเรื่องราวความสยองขวัญสุดสะพรึงที่ขายลิขสิทธิ์ได้ใน สามสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งในประเทศไทยก็กวาดรายได้ไปมากกว่า หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท คริสหอวัง จากรถไฟฟ้ามาหานะเธอ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานแจ้งเกิดของคริสหอวังตัวแทนของสาวโสดวัย สามสิบ ทั้งประเทศ ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างเคนธีรเดชที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักไปทั่วบ้านทั่วเมือง พร้อมเดินสายรับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมมากหลายเวที โดยหนังสามารถทำรายได้ทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท หนูนาหนึ่งธิดา โสพล จากกวนมึนโฮ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หนึ่งในหนังรักขึ้นหิ้งของค่าย จี ที เอช ที่นอกจากจะประกบคู่กับพระเอกมาดกวนเต๋อฉันทวิชช์ ธนเสวี แล้วตัวเนื้อเรื่องยังสนุกเสียจนกวาดรายได้ไปมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านบาท ยิปโซ อาริกันตา มหาพฤทธพงศ์ จากสุดเขตเสลดเป็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่สามารถกวาดรายได้ทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้าห้า ล้านบาท โดยในเรื่องนี้สาวยิปโซได้แสดงคู่กับพระเอกสุดติสเป้อารักษ์ อมรสุปสิริ แอฟทักษอรภักสุขเจริญจากตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในผลงานภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ไทยสร้างชื่อตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยเฉพาะภาคสี่ศึกนันทบุเรงนั้น สาวแอฟได้แสดงในบทบาทมณีจันทร์ก็สามารถโกยรายได้ไปถึง หนึ่ ร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ล้านบาท ซึ่งตั้งแต่ภาค สองถึงหก ก็ทำรายได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ชมพู่อารยา เอ อาร์ เกต จากคุณนายโฮ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และตุ๊ดซี่ เดอะเฟก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซุปเปอร์สตาร์ของไทยอย่างชมพู่อารยาขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านถึงสองเรื่องด้วยกัน โดยเฉพาะภาพยนตร์รักโรแมนติกคุณนายโฮกวาดรายได้ไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และตุ๊ดซี่ เดอะเฟกของค่าย จี ดี เอช กับการทำซีรีส์ที่มีมาจากแฟนเพจดัง ชาบันทึกของตุ๊ด ก็สร้างรายได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ใหม่ดาวิกาโฮนี่จากพี่มากพระโขนง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้กระแสมาแรงก่อนเข้าโรง แถมเมื่อหนังเข้าฉายไปไม่กี่วัน ทำรายได้ทะลุ ห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาท กรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ และ หนึ่งพัน ล้านบาททั่วประเทศ และยังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนักแสดงสาวใหม่ดาวิกา จนเป็นผลงานสร้างชื่อให้เธอขึ้นแท่นนางเอกพันล้านไปในทันที ไอซ์ปรีชยาพงษ์ธนานิกรจาก เอ ที เอ็ม เออรักเออเร่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ I Fine Thank You Love You สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางเอกสาวเจ้าเสน่ห์แบบร้อยล้านอย่างอย่างไอซ์ปรีชยา ก็คงต้องบอกว่าแสดงเรื่องไหนก็ขึ้นแท่นร้อยล้านอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเร่อแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มมาดกวนเต๋อฉันทวิทย์ ที่ทำรายได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเรื่อง I Fine Thank You Love You ที่ทำรายได้ถึง สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท มิวนิษฐา จิระยั่งยืน จากแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้ว่านางเอกสาวมิวนิษฐานั้นจะแจ้งเกิดจากงานละคร แต่ละเรื่องได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนั้น ทางด้านผลงานทางภาพยนตร์อย่างเรื่องแฟนเดย์แฟนฉันแค่วันเดียวก็ประสบความสำเร็จจนสามารถกวาดรายได้ทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ยาย่าอุรัสยา เซปอบัน จากนาคี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และน้องพี่ที่รัก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรียกได้ว่าทำผลงานไว้อย่างดีมากทีเดียวสำหรับนางเอกสุดฮอตยาย่าอุรัสยาที่พลิกจากจอแก้วมาเล่นภาพยนตร์สามารถทำเงินสูงสุดของปีไปได้ทั้งสองเรื่องอย่างนาคีสอง หนังภาคต่อจากละครนาคี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ทำเรตติ้งไปอย่างถล่มทลาย กวาดรายได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท และน้องพี่ที่รักภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ทำรายได้ทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท กรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ และ สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาททั่วประเทศ ใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์จากแฟนโซน ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง นางเอกสาวสวยมากความสามารถที่เรื่องนี้เธอแสดงคู่กับพระเอกอย่างนายณภัสเสียงสมบุญ ที่หลายคนก็ต่างลุ้นจากเพื่อนเป็นคู่จริงของทั้งคู่ หลังจากที่ฝ่ายชายประกาศเดินหน้าจีบแบบเต็มกำลัง จนมีข่าวหวานๆออกมาให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถทำรายได้ ทั่วประเทศสูงถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว เบลล่ารานีแคมเปญจากอีเรียมซิ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านยุคโควิดกันเลยทีเดียวสำหรับเบลล่ารานี โดยผลงานเรื่องนี้เธอได้ฉีกบทบาทฉีกคาแรคเตอร์ของตัวเองจัดเต็มความฮาแบบไม่ห่วงสวย กวาดรายได้ทั่วประเทศในช่วงโควิดถึง สองร้อย ล้านบาท ยาดานริญญา กุลมงคลเพชรจากร่างทรง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของยาดา ที่ในเรื่องเธอรับบทเป็นหมิงผู้สืบทอดร่างทรงย่าบาหยัน ที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมทั้งไทยและต่างประเทศ จนกวาดรายได้ในประเทศไทยไปสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสองล้านจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ส่วนประเทศเกาหลีใต้ก็มากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมทั้งยังได้รับรางวัลไปมากมาย จนถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยมอีกด้วย สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ